วันนี้เดี๋ยวลองเอาลูกอ๊อดครับ ลูกอ๊อดสี่คูณสี่ครับ มีเสียง ลองดูกับบ่อที่เขาวิทย์ไปแล้วนะครับ เมื่อวานฝนตกหนัก เขาบอกว่าบ่อที่วิทย์ไปแล้ว มันจะมีปลาที่ดำซุกอยู่ในโคลนครับ พอน้ำมามันก็จะขึ้นมาแล้ว เราลองมาดูกันนะครับ จะมีตัวเหมือนที่เขาเล่ากันไหม ตียัดไปใต้ต้นไม้ใต้ต้นไม้จริงๆ แต่จะลากเร็วไปโอ้โห กัดซะแล้วก็ตัวใหญ่ครับ ลูกอ๊อด ลูกอ๊อดสี่คูณสี่นะครับ แบบมีเสียง มีตัวจริงๆ โอเคครับผม เดี๋ยวหาตัวใหม่ต่อครับ ฝากด้วยนะครับ ลูกอ๊อดสี่คูณสี่ มีเสียงนะครับตัวนี้ โอเคครับผม